ท่ามกลางการแข่งขันด้านตลาดข้าวโลกที่เข้มข้น และราคาข้าวภายในประเทศที่ผันผวน ข้าวหอมสยามจึงกลายเป็นดาวรุ่งที่หลายฝ่ายจับตา ทั้งคุณสมบัติเด่นของพันธุ์ และความเป็นไปได้ในการต่อยอดให้เป็นสินค้าคุณภาพของประเทศ แต่ในอีกด้านหนึ่ง ปัญหาหลายชั้นกลับถ่วงน้ำหนักไม่ให้พันธุ์ข้าวนี้ก้าวสู่ศักยภาพที่ควรจะเป็น ล่าสุดนายณรงค์เดช อุรานกุล ประธานคณะกรรมาธิการการเกษตรและสหกรณ์สภาผู้แทนราษฎรพร้อมคณะ ได้ออกมาแถลงผลการประชุมหารือแนวทางแก้ปัญหาข้าวหอมสยาม โดยมีหน่วยงานรัฐที่เกี่ยวข้อง รวมถึงตัวแทนเกษตรกร เข้าร่วมหารืออย่างพร้อมหน้า สะท้อนว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เพียงปัญหาเชิงเกษตรเท่านั้น แต่ยังเกี่ยวโยงถึงเศรษฐกิจ วิถีชุมชน และภาพลักษณ์การส่งออกของไทยในอนาคต
คณะกรรมาธิการการเกษตรและสหกรณ์ก็เลยได้เรียกหน่วยงานต่างๆเข้ามาประชุมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อหาข้อสรุปว่าเราจะดำเนินการหรือจัดการยังไงกับข้าวที่พี่น้องเกษตรกรเอาไปปลูกแล้วแล้วออกมานะครับข้อสรุปเบื้องต้นได้ดังนี้นะครับข้อที่1นะครับคณะกรรมาธิการก็ให้ทางกรมการค้าภายในนะครับไปพูดคุยกับสมาคมโรงสีข้าวนะครับเพื่อสอบถามว่าจะมีโรงสีไหนบ้างนะครับที่จะสามารถรับซื้อข้าวหอมสยามเนี่ยครับเพื่อไม่ให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ยจำเป็นที่จะต้องเอาไปปนขายหรือไปขายเป็นข้าวหอมมะลินะครับก็ให้ซื้อเป็นข้าวหอมสยามไปเลยนะครับซึ่งอันนี้ทางกรมการค้าภายในก็จะไปรับประสานงานให้นะครับเพื่อให้พี่น้องเกษตรกรมีช่องทางในการจัดจำหน่ายข้อที่2ครับทางคณะกรรมาธิการก็เสนอให้ทางกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์นะครับนำข้าวหอมสยาม1เนี่ยครับเข้าร่วมโครงการดูดซับข้าวเปลือกนาปีปีการผลิต 2568/69 นะครับเพื่อเร่งระบายข้าวที่ไม่มีตลาดรองรับในปัจจุบันนะครับ
ข้าวหอมสยามจัดเป็นพันธุ์ข้าวเจ้าพื้นนุ่มที่มีข้อดีมากมาย ลำต้นเตี้ย เหมาะกับพื้นที่น้ำแล้ง ให้ผลผลิตสูง ต้านทานโรคได้ดี และที่สำคัญมีกลิ่นหอมนุ่ม ใกล้เคียงข้าวหอมมะลิ ซึ่งเป็นจุดขายสำคัญของไทยในตลาดโลก มองไปแล้วนี่คือพันธุ์ข้าวที่ตอบโจทย์ ทั้งต้นทุนและตลาด แต่เกษตรกรกลับกำลังเผชิญความไม่แน่นอน เพราะการปลอมปนพันธุ์กับข้าวหอมมะลิและข้าว GI ทำให้ควบคุมคุณภาพไม่ได้ ขณะเดียวกันโรงสีจำนวนไม่น้อยยังไม่รับซื้อ หรือรับซื้อในราคาต่ำกว่า และข้าวหอมสยามยังไม่สามารถเข้าร่วมโครงการชะลอการขายของรัฐได้ ศักยภาพมีอยู่จริง แต่เส้นทางการตลาดกลับไม่ชัดเจน นี่คือจุดอ่อนสำคัญที่คณะกรรมาธิการต้องเร่งแก้ไข คณะกรรมาธิการการเกษตรและสหกรณ์สภาผู้แทนราษฎร เสนอ 9 แนวทางสำคัญ ตั้งแต่ต้นน้ำถึงปลายน้ำ ประกอบด้วย กรมการค้าภายในและกรมการข้าว ต้องสำรวจจำนวนโรงสีที่พร้อมรับซื้อข้าวหอมสยาม 1 2 และประชาสัมพันธ์ให้เกษตรกรทราบ กระทรวงพาณิชย์ ควรนำข้าวหอมสยาม 1 เข้าร่วมโครงการดูดซับข้าวนาปี 2568/69 และตั้งจุดรับซื้อในพื้นที่ปลูกข้าวหอมมะลิ 23 จังหวัดอีสาน และ 3 จังหวัดภาคเหนือ กรมการค้าภายในควรยกระดับมาตรฐานข้าวหอมมะลิ ประสานเอกชนเร่งกำหนดแนวทางบริหารข้าวหอมสยาม และผลักดันการกำหนดราคารับซื้อที่เป็นธรรม นบข.และคณะอนุกรรมการควรกำหนดยุทธศาสตร์บริหารจัดการพันธุ์ข้าวใหม่ พร้อมบูรณาการทุกหน่วยงานตั้งแต่ผลิตถึงตลาด เกษตรและพาณิชย์จังหวัดร้อยเอ็ด ควรจัดทำแผนบริหารข้าวหอมสยาม รวบรวมผลผลิต กำหนดราคารับซื้อที่เป็นธรรม และกำหนดเขตโซนนิ่ง ป้องกันการปลอมปนพันธุ์ สวทช.ควรเร่งวิจัยข้อมูลข้าวหอมสยาม ส่งกรมการข้าวเพื่อรับรองพันธุ์ และสนับสนุนการรับซื้อเมล็ดพันธุ์เพื่อป้องกันการปลอมปน กรมส่งเสริมการเกษตร กรมการข้าว และท้องถิ่น ควรลงพื้นที่ตรวจสอบการปลูกและการขึ้นทะเบียนให้ตรงตามพันธุ์จริง กรมส่งเสริมสหกรณ์เสริมความเข้มแข็งเกษตรกร ให้รวมกลุ่มเพิ่มอำนาจต่อรองราคารับซื้อข้าว ทุกหน่วยงานควรกำหนดแนวทางโดยเน้นเพิ่มคุณภาพข้าวหอมมะลิมากกว่าการลดราคาเพื่อเพิ่มขีดการแข่งขัน 9 ข้อเสนอ นอกจากจะเป็นแนวทางแก้ไขปัญหาแล้ว ยังสะท้อนให้เห็นว่าปัญหาที่ผ่านมาส่วนหนึ่ง ไทยยังขาดระบบจัดการพันธุ์ข้าวที่ทันสมัย และเชื่อมโยงตลาดอย่างแท้จริง หากข้าวพันธุ์ใหม่มีศักยภาพ และถูกท้าทายด้วยการตลาดที่ไม่ชัดเจน หรือมาตรฐานที่ไม่พร้อม สุดท้ายเกษตรกรก็ยังติดอยู่ในวงจรเดิม การผลักดันข้าวหอมสยามจึงไม่ใช่แค่เรื่องของพันธุ์ข้าว และไม่ใช่เพียงการพยุงราคา แต่ทุกภาคส่วนต้องเดินไปในทิศทางเดียวกัน เพื่อตอบบททดสอบว่านโยบายบริหารจัดการข้าวไทย ปรับตัวทันโลกหรือไม่ หากข้อเสนอทั้ง 9 ประเด็นถูกผลักดันอย่างจริงจัง ข้าวหอมสยามอาจกลายเป็นเรื่องราวความสำเร็จบทต่อไปของข้าวไทยในเวทีโลก ที่เป็นสัญลักษณ์ของการพัฒนาเกษตรไทยยุคใหม่